Immer hier die, die ganzen Nährwerte
โอ้เชิญอีกเกรด ชอบมาได้แล้ว
Ah, ja.
Schick, ne?
Aber der Witz ist, jetzt, die machen Reklame,
นี่ ที่ยายให้เขาสวยเนาะ
dass sie die zwei Prozent Mehrwertsteuersenkung weitergeben.
Ja. Schön.
Jetzt nochmal zusammen eins.
Da machen die, jede Werbung steht das drin.
Ich muss andere andere Kamera, diese Kamera Foto nicht so gut.
Bei hundert macht das zwei Euro aus, bei hundert Euro
Hast du nicht so gut, ja.
Ich sag, ich sag, ich hab das, ich,
Lebensmittel.
Oh, jetzt.
ich will das bloß zeigen, dass, und jetzt, es kam am Donnerstag oder Freitag kam das jetzt hier.
Ein bisschen andere. ดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆมายายจะต้มมันฝรั่งขุดมันฝรั่งมาแล้วชวนข้างบ้านมากินข้าวที่บ้านเนาะพอดีวันก่อนเขาชวนยายไปกินคือแบบว่ากินแบบไม่แบบว่ามันไม่เหมือนแบบ วันเกิดวันอะไรนะเหมือนวันก่อนเขาชวนเราไปกินแบบว่าเขามีเขาบอกว่าเขามีไส้กรอกเหลือวันก่อนเขาก็เลยชวนไปกินก็มีแต่ไส้กรอกไม่มีอะไรเนาะบ้านที่วันก่อนที่เขาชวนเราไปกินอันนี้ยายก็เลยวันนั้นมีแขกมาหายายเลยสั่งแฟนยายว่าบอกซื้อมาเผื่อด้วยเผื่อเชิญข้างบ้านมากินเนาะแต่เราโทรล่วงหน้าเมื่อวานโทรไปบอกเขา <laughs> นี่เนาะก็มีเนื้อไม่มีอะไรมากเนื้อสเต็กมีอยู่สี่ชิ้นแล้วก็ไส้กรอกแล้วยายก็เอาอกไก่มาหมักเนาะเนี่ยแค่นี้แหละก็จะทำมันฝรั่งสลัดแล้วก็มะเขือเทศสลัดแล้วก็จะผัดเห็ดแค่นั้นแหละแต่อันนี้ยายก็ไม่มีไอ้ที่เคยทำอะเนาะที่ว่ามายองเนสนะเดี๋ยวยายจะทำอีกทำมั่วๆ <laughs> ยิ่งมีคนวันก่อนคลิปที่แล้วมีคนว่ายายตาทำอาหารฝรั่งได้มั่วมากเออยายก็เลยบอกว่าเออไม่สำคัญลองมั่วมั่วหรือไม่มั่วขอแต่ให้มันอร่อยเนาะเพื่อนๆยายทำกับข้าวยายไม่เคยตามสูตรใครแต่เราทำให้มันอร่อยเนาะไม่ต้องไปใส่อะไรให้ครบทุกอย่างนะเดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวต้มมันก่อนโอ้ยเพื่อนๆทำไปถึงไหนถึงไหนแล้วมาดูวิดีโอเห็นวิดีโอมันกดผิดมันกดแบบชุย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  <laughs> มันยายเออมันกดแบบเร็วๆนะมันเออยาย <laughs> ทำมาถึงไหนถึงไหนแล้วมาดูวิดีโอว้ายมั่วอีกแล้วใครเก็บผลไม้เพราะว่าน้อยมันได้เอาไปคืนแล้วเอาไปถ่ายคลิปใหม่อันนี้เลยจะทำยังไงได้คืน <laughs> จะทำยังไงได้คืนอ่ะเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้คืนแล้วไปดูไอ้ช่วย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 เอาเด้อเนาะวันนี้ทำมันฝรั่งแบบมั่วมั่วอีกแล้วนะคะมีคนว่ายายเอ่อทำอะงวดที่แล้วว่าทำอาหารฝรั่งได้มั่วมากวันนี้มั่วกว่าเดิมอีกนะคะอืมเพราะว่ายายไม่มีมายองเนสเอออันนี้ก็เลยเอาน้ำสลัดมาใส่แล้วก็ไอ้ดำๆนี่ก็คือเอ่อหมูรมควันเอาไปทอดเอาไปเจียวเอาน้ำมันออกน้ำมันออกเออแล้วก็มาใส่เนาะแล้วก็แอปเปิลแตงดองแล้วก็แอปเปิลแตงดองแล้วก็หอมใหญ่อันนี้ใส่เหมือนเดิมแต่จะเอาเอ่อน้ำสลัดมาใส่แล้วก็เอาหมูมาใส่เนาะอันนี้ก็ ที่ยายต้มแล้วก็หั่นเนาะ นี่ มั่วได้ใส่ เขาเรียกว่าเขา เพราะว่ายายเป็นคนไทยเนาะยายไม่ได้เป็นฝรั่ง <laughs> อาหารฝรั่งยายก็ต้องแบบมะมั่วเอาแบบนี้แหละเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะเพื่อนๆเออ เรื่องอะไรจะไปดูสูตรเขามาทำตามสูตรเขาเนาะเราฉลาดเราก็ มาคิดสร้างสรรค์ทำเอาเอง เนาะ ใส่เกลือใส่พริกไทยใส่น้ำตาลน้ำส้มสายชูเข้าไปนะเพื่อนๆบางคนเขาก็ไม่ใส่มายองเนสหรอกเขาก็ใส่แค่นั่นแหละ น้ำส้มสายชูน้ำตาลอะไรเงี้ย มันจะหมดแล้วใส่ให้หมดเลยเพื่อนๆ นี่นะคะเสร็จแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวมาทำมันไอ มะเขือเทศสลัดแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวยายจะผัดเห็ดแค่นั้นแหละ เนาะ ค่ะมะเขือเทศสลัดก็ได้แล้วก็ทำเหมือนกันนั่นแหละเพื่อนๆแค่ไม่ได้ใส่มายองเนสเนาะ ใส่แอปเปิลใส่แตงดองใส่ผักชีลาวใส่หอมใหญ่ น้ำตาล เกลือพริกไทย น้ำส้มสายชู เนาะ ค่ะทีนี้เราก็มาจัดโต๊ะรอนะคะ เดี๋ยวยายขอไปอาบน้ำก่อนก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละเอาง่ายๆคือว่า ข้างบ้านมากินข้าวด้วย ไป มืดๆเหมือนฝนจะตกนะวันนี้นี่ ไปอาบน้ำเกือบจะไม่เสร็จ <laughs> ฝนตก เออเด้อ เกือบจะเปียกแล้วไอ้ที่ยายเอ่อตั้งไงแบบว่า พยากรณ์อากาศไม่ได้บอกนะว่าฝนตกวันนี้นะเออ เลยต้องย้ายย้ายวงย้ายวงกลับมาข้างในนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนยายไปอาบน้ำยายแบบโอ้ยดูท่าทางมันมืดมืดยายปูโต๊ะปูโต๊ะไว้เฉยๆเนาะเออ ดูโอ้ ตกมาก็ดีเหมือนกันแหละ ผักผักยายจะได้สวยๆนะ <laughs> นี่ องุ่น ข้างบ้านยังโทรมาถามเลยก่อน เมื่อกี้ตอนเขาโทรมาแดดมันยังสว่างมันแดดออกเปรี้ยงเลยเขาโทรมาถาม นั่งข้างนอกหรือนั่งข้างในเออเขาถามเขาแบบว่าเขาจะได้ใส่เสื้อผ้าถูกไงถ้านั่งข้างนอกก็จะใส่เสื้อผ้าอีกอย่างนึงแฟนยายบอกว่านั่งข้างนอก นอกจากฝนตกถึงจะนั่งข้างในไว้โอ้ตกจริงๆ นี่นะคะ ไปไปหวีผมก่อนใส่ใส่เสื้อผ้ารีบวิ่งมารีบวิ่งมาค้นค้นของ แฟนยายก็ต้องย่างในโรงโรงรถ <laughs> ย่างในโรงรถ หยุดแล้วเพื่อนๆฝนหลอกยายต๊ะ <laughs> ฝนเยอะหลอกยายต๊ะสว่างโล่เลยตกแค่ไม่พอเปียก เอ้ย หลอกไล่เราให้เข้ามาในบ้านช่างเถอะเนาะเข้ามาแล้วเข้ามาเลย ยายกำลังจะไปผัดเห็ด เนาะ ผัดไอ้นั่นก่อนหอมใหญ่ แล้วค่อยเอาเห็ดมันลงผัด ผัดใส่เนย นี่ผัดเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็ เหลืออีกสิบนาทีเดี๋ยวแขกก็มาแล้ว ไม่มีอะไรมากแล้วเพื่อนๆนี่มีสามอย่างผัดเห็ดแล้วก็ ไอ้นี่ มันฝรั่งสลัด มะเขือเทศสลัด เนาะ
Immer hier die, die ganzen Werbepläne die ganze Zeit.
โอ้ เชิญอิงเกรต ชอบมาได้แล้ว
Ja, ne?
Aber der Witz ist, jetzt, die machen Reklame,
นี่ ที่ยายให้เขาสวยเนาะ
Ja.
dass sie die zwei Prozent Mehrwertsteuer senken, weitergeben.
Ja. Ja.
Jetzt nochmal
Ja.
Da machen die, jede Werbung
zusammen eins.
Ich muss andere
steht das drin.
andere Kamera, diese Kamera Foto nicht so gut.
Bei hundert macht das zwei Euro aus, bei hundert Euro
Ach so, nicht so gut, ja.
Ich sag, ich sag, ich hab das, ich,
Lebensmittel.
Oh,
ich will das bloß zeigen, dass
ein bisschen andere.
jetzt, es kam am Donnerstag oder Freitag kommt das jetzt hier.
War Amazon, oder?
Okay, kreist du?
Das war die, die, die liegen waren das hier,
Ich habe
Na, Amazon.
ne? Ja, ja.
Was trinkst du? Still oder?
Ja,
Stille drin. Öffne Ingrid.
das ist
Ja, mach ich gleich auf.
Dubea oder wie die hießen. Die, die haben,
I B.
hä?
I B.
Nee, hier, die, hier, die Firma.
Und die war irgendwas ein italienischer Name.
Ja, ja, hier.
นี่นะคะมืดเร็วมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังวันหลังถ้าอากาศดียายจะไปถ่ายให้ดู สองทุ่มห้าสิบเพื่อนๆนี่วันนี้เขากลับเร็วเขาจะไปดูฟุตบอลตอนสามทุ่มก็เลยกลับเร็วแต่ว่าโอ้โห มืดเร็วมากเลย เนาะยายไม่ได้ถ่ายให้ดูตอน ไอ้ผัดไอ้นั่นเกือบหมดเนาะผัดเห็ดเนาะ แต่มันฝรั่งก็เกือบหมดแต่ว่ามะเขือเทศสลัดยังอยู่เพราะว่าเขาก็มีเหมือนกันเขาก็กินทุกวันเหมือนกันเนาะอยู่บ้านเขา นี่นะคะข้างนอก เออโอ้ยังมองเห็นอยู่สว่างสว่างอยู่นี่นะคะคือข้างนอก แม่ยายเขาปิดไฟแป๊บหนึ่ง นี่นะคะดู ตอนสองทุ่มห้าสิบ มืดเร็วช่วงนี้มืดเร็วเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังยายจะไปถ่ายให้ดู นี่ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอันนี้ถ่ายให้ดู ลืมถ่ายให้ดูของในครัวยายเก็บเรียบร้อยแล้วเพราะว่า เก็บตั้งแต่ตอนเขาอยู่นี่ เก็บเรียบร้อยแล้ว ใส่ตู้เย็น อันนี้พรุ่งนี้จะยายกินแกงอ่อม <laughs> ไป คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ดอก เขา แต่ก่อนเขาไม่มีนะดอกไอ้นี้นี่เขามีแต่สีนี้พอดี มีคนให้เขาสีเหลืองมาเขาก็เลยให้สีม่วงยายมามาปลูกนี่ ดอกไอ้นี่ดอกไม้นี่ สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะสีเหลือง